อันนี้ตัดหญ้าสนาม ในสนามนี่ค่ะ โอ้ ขอโทษ ตังหน้าก็จะเป๋นตัดหญ้า ตังหลังผูกเหล็กไว้สำหรับดิน ดินตี้มันสูงๆ ต่ำๆ หื้อมันได้ระดับ รีดดินไปตวยค่ะ หญ้ามันก็จะออกมาด้านข้างๆ หญ้าก็จะมากองอยู่ด้านข้าง ส่วนตางตี้มันด้านหลังมันว่างก็จะรีดดินไปตวยนะคะ สำหรับคนตี้มีเนื้อที่เยอะในบ้าน พื้นที่กว้างๆ ถ้าเป๋นบ้านหลังน้อยแคบๆ เขาก็จะใจ๊เครื่องตัดหญ้าแบบมือถือค่ะ แบบเอามือจับถูไปข้างหน้า แต่อันนี้ใจ๊เครื่องแบบเติมน้ำมันนะคะ ก็คือใจ๊รถตัดหญ้าธรรมดานะคะ เติมน้ำมันดีเซล 95 ขอโทษค่ะ น้ำมันเบนซิน 95 ระวังโอ่ง ระวังโอ่ง <laughs> ระวังจะหนีบใส่โอ่งเน่อ ฮะ Vuilnisbak. Oh, sini. Oh, de tak. Ya, ya, ya. Ti. Weggooi. Ja, ja. แล้วก็ปิดไปก่อน ปิดก่อน